รายงานผลการดำเนินงานของอธิการบดี ตามข้อตกลงการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทำให้มหาวิทยาลัยเป็นผู้นำการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและสุขภาวะแบบองค์รวม สร้างความเป็นอยู่ที่ดีของประชาคมโลกและมุ่งสู่ Real World Impact การสานต่อภารกิจต่างๆ ที่จะขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ด้วยกลไก สาม เอ ร่วมกับการจัดทำโครงการ flagship ให้เชื่อมโยงการทำงานร่วมกันกับรองอธิการบดีฝ่ายต่างๆ ผู้บริหารส่วนงานและหน่วยงาน ทั้งนี้ อธิการบดีมีกำหนดรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย เพื่อติดตามความคืบหน้า รวมทั้งนำข้อเสนอแนะที่ได้รับจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม มากำหนดทิศทางและปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานร่วมกับทีมบริหาร เพื่อพัฒนาให้เกิดประโยชน์กับมหาวิทยาลัย ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยมีการดำเนินงานในรอบ สาม เดือนที่สำคัญดังนี้ ผลการดำเนินงานโครงการ flagship จำนวน สิบสาม โครงการ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน สี่ โครงการ การสร้างงานวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของประเทศและสังคมโลก ภายใต้ flagship ระบบนิเวศงานวิจัยครบวงจร เพื่อสนับสนุนการสร้างความร่วมมือและเครือข่ายวิจัยที่เข้มแข็ง ให้ร่วมผลิตผลงานที่มี Impact ต่อสังคมและประเทศ ร่วมกับ flagship การให้ทุนสนับสนุนผลงานตีพิมพ์งานวิจัยเชิงรุก สี่ ประเด็นสำคัญ flagship เพิ่มศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานด้านการวิจัยเพื่อรองรับศาสตร์ในอนาคตก่อให้เกิดความร่วมมือด้านการวิจัย การเรียนการสอนและการถ่ายทอดเทคโนโลยีกับพันธมิตรที่มีศักยภาพชั้นนำต่างประเทศ และ flagship ที่จะเร่งพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมด้านสุขภาวะของมหาวิทยาลัยสู่เชิงพาณิชย์ ยุทธศาสตร์ที่ สอง มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน สอง โครงการ การเพิ่มอำนาจผู้เรียนให้เข้าถึงการศึกษาและมีส่วนร่วมออกแบบการศึกษาที่ตอบโจทย์ความต้องการในปัจจุบัน ด้วย flagship การจัดการศึกษาเพื่อเสริมพลังการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์สำหรับอนาคต โดยดำเนินการในเรื่องต่างๆ เช่น การพัฒนารายวิชา จี อี Plus หมวดวิชาที่เสริมสร้างให้นักศึกษาพร้อมรับมือกับโลกในปัจจุบันและอนาคต และสามารถเรียนรายวิชา Gen Ed ในรูปแบบข้ามสถาบัน การให้บริการ Generative เอ ไอ ให้แก่อาจารย์และนักศึกษาและวางแผนพัฒนา เอ็ม ยู Gen เอ ไอ Application ร่วมกับการจัดทำสื่อการอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะการใช้งานเทคโนโลยี เอ ไอ เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม เพิ่มพูนประสบการณ์การทำงานร่วมกับนักศึกษาต่างชาติ ผ่านการจัดการเรียนการสอนในแบบออนไลน์หรือคอย การให้บริการและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแก่นักศึกษาและบุคลากร การเพิ่มจำนวนอาจารย์ให้ได้รับรองมาตรฐานคุณภาพอาจารย์ พี เอส เอฟ และ เอ็ม ยู พี เอส เอฟ อย่างต่อเนื่อง อยู่ระหว่างการจัดทำหลักสูตร sandbox เพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านพัฒนากำลังคนของประเทศในสาขา นวัตกรรมสุขภาพและสุขภาวะแบบองค์รวม ไปพร้อมกับการสร้างความร่วมมือกับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม ในฐานะสถาบันร่วมผลิตและจัดการศึกษาในหลักสูตร วิทยาการขั้นสูงทางชีวการแพทย์และการสร้างสรรค์ธุรกิจสุขภาพ การเพิ่มรายวิชาและหลักสูตรออนไลน์ รวมถึงต่อยอดให้กลุ่มเปราะบางเข้าถึงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ เอ็ม ยู ซี อี การสร้างระบบนิเวศการเป็นผู้ประกอบการให้นักศึกษาและบุคลากร ภายใต้สถาบันเมธีสคูล flagship การส่งเสริมเครือข่ายศิษย์เก่าให้มาร่วมพัฒนามหาวิทยาลัย ผ่านการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ยุทธศาสตร์ที่ สาม มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน สาม โครงการ flagship การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อนำผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ผลักดันสู่การเป็นนโยบาย ผ่านการให้ทุนสนับสนุนภายใต้ทุน เอส สาม ร่วมกับสสส เพื่อขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทย flagship การเสริมสร้างศักยภาพและถ่ายทอดองค์ความรู้ประเทศกำลังพัฒนา ผ่านการจัดโครงการร่วมกับคู่พันธมิตรในต่างประเทศ flagship เอส ดี จี การนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน มาเป็นรากฐานพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและบุคลากร ภายใต้ศูนย์ ซี ฟาว ยุทธศาสตร์ที่ สี่ มหาวิทยาลัยจัดทำโครงการ flagship จำนวน สี่ โครงการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพของการบริหารจัดการ สู่ความยั่งยืนให้กับมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยวางกลยุทธ์แบรนด์และการสื่อสาร ภายใต้ flagship แบรนด์มหิดล และการระดมทุน เพื่อยกระดับแบรนด์มหิดลบนพื้นฐานการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนที่จะสร้างคุณค่าให้สังคม และเตรียมจัดตั้งกองทุนมูลนิธิมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อความยั่งยืน ไปพร้อมกับการระดมทุน เพื่อการรักษาโรคมะเร็งด้วยการใช้เซลล์แทนเคมีบำบัด flagship การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทรัพยากรบุคคลด้วยแนวทางพัฒนา Global Talent อย่างต่อเนื่อง flagship การธรรมาภิบาลข้อมูลของมหาวิทยาลัยให้ครอบคลุมตามกฎกระทรวง สามารถจัดเก็บข้อมูลของมหาวิทยาลัยให้พร้อมใช้งานทุกพันธกิจและเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ และ flagship การบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพ เกิดความคล่องตัวในกระบวนการทำงาน เริ่มต้นพัฒนาระบบงานด้านการเงินและพัสดุ e-document สู่ Digital Finance and Procurement การจัดการงบประมาณให้ยืดหยุ่น และปรับปรุงการหมุนเวียนของเงินทุน เพื่อเพิ่มกระแสเงินสด สร้างความมั่นคงทางการเงิน นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นอื่น ๆ เช่น มหาวิทยาลัยมุ่งขยายเครือข่ายสู่ภายนอก ให้เกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อแก้ปัญหาชุมชนและสังคม ผ่านการสร้างความร่วมมือด้านวิชาการ วิจัย นวัตกรรม และการบริหารกับสถาบันการศึกษา การพัฒนาเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ด้านพืชสมุนไพรร่วมกับมูลนิธิกสิกรไทย ภายใต้โครงการน่านแซนด์บ็อกซ์ และถ่ายทอดองค์ความรู้เทรนด์พลิกวงการสุขภาพในอนาคตในงาน The Standard Economic Forum เปิดตัวมหิดล เอ คิว เอช ไอ ดัชนีวัดคุณภาพอากาศ เพื่อใช้สื่อสารความเสี่ยงสุขภาพจากมลพิษทางอากาศสู่ประชาชน เปิดหลักสูตรวิชาชุมชนสุขภาวะและความยั่งยืน หลักสูตรแบบยืดหยุ่นสำหรับข้าราชการหรือผู้นำชุมชน ได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ร่วมกับเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ สร้างความเข้มแข็งและคุณภาพชีวิตที่ดีให้ประชาชน ร่วมกับโรงพยาบาลชุมชนพัฒนาหลักสูตรศึกษาทั่วไป เพื่อสร้างแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนให้แก่นักศึกษา ผ่านการเรียนรู้ที่เป็นประสบการณ์จริงในชุมชน การเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการทำงานภายใน โดยทบทวนกฎระเบียบข้อบังคับที่ไม่จำเป็น และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยดำเนินการ ปรับปรุงกระบวนการขอตำแหน่งทางวิชาการและประกันระยะเวลาดำเนินการ และให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาวะของคนในองค์กรให้ได้รับสวัสดิการอย่างเหมาะสม ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยจะสำเร็จได้ ต้องมาจากการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนที่จะนำมหาวิทยาลัยสู่ Real World Impact